หน่อยสิ่งสมเย็ดนี่ลูกเาว้าก็มีคนเดียวนี่เชื่อไหคะอือคือจริงมาดูเชื่อได้แต่ว่าลูกเ้ากันกรเที่ยวเลยเหมือนกันแม่ประภัยคนนี้คือลูกเลี้ยงของพ่อศิลสักเป็นตาของพี่กุ๊กแล้ครับและแม่ประภัยก็เป็นคนเดียวในตอนนี้ที่รู้จักและรับรู้เรื่องราวในอดีตของแม่พี่กุ๊กแล้วครับหน่อยสิ่งสมเย็ดนี่ลูกเาว้าก็มีคนเดียวนี่ ชื่ออะไรคะอืมชื่อจริ้งม่รู้ชื่อได้แต่ว่าดูเท้าแกกระเที่ยวเร็วเหมือนกันเสียนานรือยังอะคะนานแล้วหลายปีแล้วไหนสิ้นไหนสิ้นผมเลียดนี่แกนุ่งอยู่ติ๊เกตหมดทิพย์มันจะอยู่ผูกยางดูอยู่ยางหมดทิพย์โอ้โหโอเคเป็นตำรวจอ๋อราคาในสินเป็นตำรวจอ๋อในีตุ้มแกมีดูเท้าคนเดียว มีอููสาวคนเดียวค่ะมือหลุดเข้าแกดูดกว่าไปได้เพื่อนเกอืมติไปได้เพื่อน้ำล้นเหมือนกันมีหลุดเข้าอุ้งคนตือติ๊กตือแล้วนั่นตือติ๊กกับตือตักตือติ๊กกับตือตักอืมจริงจริงอันไม่สาบว่าจือได้แ่ว่าตักนี่อยู่ไหนนะคะดูเร้ากว่าอยู่ตะโพเขาอยู่เกย์อะไรนะอืมเอฟดัง นี่เรื่อเลยว่าร้ายจุดีเลยก็คือลูกสาวของลุงศิษย์ที่เสียชีวิตแล้วมีคนเดียวนอนนะคะนอนนึกแกตายที่เด็ดที่ที่นั่นดูดีกว่าตายดีกว่าเมื่อก่อนนั้นเข้าไปอยู่ติบุกเก็ตตอนที่สาวไปอยู่ภูเก็ตตอนนั้นเนี่ยสาวได้กับแฟนคนนี้แล้วยังได้เร็วค่ัไรุกไวเร็วเขาหนีไปทำงานนี่ไป่องานไปทำงานที่ภูเก็ตเอาทำตอนที่ภูเก็ตนั่งนั่งกอล เวนั้นก hmm. uh ็ร huh. er. no ักมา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 รักษาที <S <S ่งปรงพยาบาลเกม้อะไรี้อยงนั้นเดี๋ยตาจำไม่ได้ยูกเจ้าเจ้าตีนั่นเลยแพนใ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 นคอนไหมนม่ใะไม่ใช่กระตุกระตูนเออกระตุ้นมือลืมกระตุ้นมึงเนเฟนอยู่นี่แฟนกระตู้นือว่ารักชาที่รี่งรงพยาบาลโรงพยาบนล่นกระตูนเลยที่ไรตีอะไรบ้านยีที่เกล่อปีอะไรบ้างก ข้อมูลใหม่จากแม่ประภัยที่มาช่วยเชื่อมรอยต่อที่ขาดหายก็คือหลังจากที่มีลูกคนที่สองแม่ของพี่กุ๊กก็ไปทำงานที่จังหวัดภูเก็ตและล้มป่วยลงครับจนพ่อต้องพาไปรักษาที่จังหวัดสตูลจนกระทั่งแม่เสียชีวิตในที่สุด เ้าด้เกน้าลิขิตมาอย่างนั้นให้จากกันจะทไปัยยังปฏิหารหัวใจแห่งรักจะหักกฎเกนแห่งฟ้า มันจะกว้างมีอาจกันขวางหัวใจเวงนี้ฉันมาดันดนคนหาแม่ขอฟ้ามันจะกว้างมีอาจกันขวางปฏิหาร